โอเค พี่เบิร์ดเอาข้อสอบมาฝากกันสักหนึ่งข้อครับผม เป็นข้อสอบของมอต้นเนาะ เป็นของ MWIT เข้ามหิดล อ่า ข้อสอบลักษณะนี้นะ อ่า ตัวคนออกข้อสอบเขาชอบออกมากๆเลยว่าจะเช็คเราว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องของจำนวนจริงนี้ไหม อ่ะ มาดูกันครับผม โจบอกว่าถ้าสมการ สมการนี้ มีเพียงคำตอบเดียว นี่ขีดเส้นใต้ไปเลยนะ มีเพียงคำตอบเดียวหมายความว่าอะไร จงหาผลบวกของค่า k ทั้งหมดที่เป็นไปได้ อ่ะในสมการเนาะ ในเรื่องของการแก้สมการพหุนามกำลังสองพี่เบิร์ดบอกไปแล้วว่าแยกได้ให้แยก แยกไม่ได้เป็นไงครับ ใช้สูตร สูตรคืออะไรนะ สูตรคือ x เท่ากับอะไร ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดหารด้วย สอง เอ ถูกปะ สูตรคือสูตรนี้ แล้วเราสังเกตครับตรงนี้ มันจะมีการบวกลบอยู่ ถูกไหม สมการนี้เช็คอะไรเรา อันนี้เดี๋ยวสอนพื้นฐานไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ครับ ถ้ามีบวกลบเนี่ยแสดงว่ามันจะมีสองคำตอบ อ่ะ จดโน้ตนะ โน้ตนะ พี่เบิร์ดโน้ต อ่ะ โน้ตให้ครับ ถ้าอันที่หนึ่งครับ มีสองคำตอบ แสดงว่าเขาจะเช็คว่า อ๋อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก็คือไอตัวใน root เนี่ยเป็นไง มากกว่าศูนย์นั่นเอง โอเคป่ะ เมื่อมันมากกว่าศูนย์ มันติดบวกลบไปแสดงว่าบวกตัวหนึ่งแล้วก็ลบตัวหนึ่งมันก็เลยมีสองคำตอบนั่นเอง โอเค อันที่สองครับ มีหนึ่งคำตอบ มีหนึ่งคำตอบแสดงว่าเป็นไง ใน root ปุ๊บมันหายไปเลย ก็คือเป็นศูนย์นั่นเอง b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ เมื่อตัวนี้เป็นศูนย์ไปปุ๊บ มันก็จะเลยเหลือแค่ลบ b ส่วน สอง เอ ไง โอเค มันก็เลยเหลือแค่คำตอบเดียว อันที่สามครับที่เขาจะเช็คก็คือไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบก็คือใน root เนี่ยติดลบก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ นี่ สิ่งที่ข้อสอบจะเช็คเราก็คือมีอยู่สามอันนี้ สำหรับสมการพหุนามกำลังสอง โอเคไหมโอเคไหม อ่า ไม่ยาก ทีนี้สมการมันคืออะไรล่ะ สมการมันก็คือ ax กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ถูกปะ สมการพหุนามกำลังสอง แสดงว่าเราก็แค่เทียบสัมประสิทธิ์ครับ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง b ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x เห็นไหม c ก็คือค่าที่มันไม่ติด x นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นมีเพียงคำตอบเดียวเราก็ตั้งสมการเลย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ b ก็คือไอ้ก้อนนี้ เห็นปะ ก็คือ k ลบแปด กำลังสอง โอเคไหมโอเคไหม สี่ a ก็คือหนึ่ง หนึ่งมาจากไหน หนึ่งก็คือมาจากเนี่ยครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองคือหนึ่ง c ก็คือทั้งก้อนนี้เลย โอเคปะ ก็คือ สิบ ลบด้วย สาม ส่วน สอง เค แบบนี้เท่ากับศูนย์ โอเค เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ อ่ะ กระจายเข้าไปครับ เป็นหน้าลบหลังกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสอง k กำลังสองลบสองหน้าหลังก็คือ สิบหก เค บวกด้วย หกสิบสี่ ตัวนี้กระจายเป็นลบสี่เข้าไป ก็กลายเป็นลบสี่สิบ แล้วก็ตัวนี้ลบสี่ ลบสี่เข้าไป แล้วก็เจอลบ ลบ ลบเป็นบวกถูกปะ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น หก เค เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ k กำลังสอง ตัวนี้เป็นไง เหลือลบ สิบ เค แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ สมการพหุนามกำลังสองอีกแล้ว แต่อันนี้แยกได้ก็แยกครับ อ่า แยกได้ก็แยก ถูกปะ อะไรคูณกันได้ ยี่สิบสี่ บวกกันได้ลบสิบ ก็คืออะไรครับ หกกับสี่นั่นเอง โอเค อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ k k ได้ k กำลังสอง ลบลบเป็นบวก ได้ข้างหลังเป็นบวก ยี่สิบสี่ ตัวใกล้ได้ลบ หก เค ตัวไกลได้ลบ สี่ เค รวมกันเป็น สิบ เค เพราะฉะนั้น k ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่กับหก โจทย์หาผลบวกค่า k ที่เป็นไปได้ก็คือ ซิกมา k ก็คือ สี่บวกหก เท่ากับ สิบ นั่นเอง โอเคปะ สบายๆ โอเค เคลียร์ ไม่มีอะไร ง่ายๆ แต่ว่ารัดตรงนี้ให้นิดนึงครับ อ่า รัดให้นิดนึง โจทย์ถามว่าผลบวกถูกไหม ซิกมา k ก็คืออะไรครับ ตัวนี้รัดให้นิดนึงนะ ลบน้องรองหารพี่ใหญ่เลย ก็คือลบไอ้ตัวนี้ เห็นปะ ลบน้องรอง หารพี่ใหญ่ พี่ใหญ่คือหนึ่งก็ไม่ต้องเขียน ก็จะได้สิบได้เลย มันก็จะเร็วขึ้นอีก นิดหนึ่ง โอเคเนาะ ผลบวกคำตอบ ไม่มีอะไร สบายๆ โอเค อันนี้ดูให้ดีนะ เพราะว่าข้อสอบชอบออกตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแข่งขันมอต้น สอบที่โรงเรียน หรือว่าสอบ อ่า เข้าสถาบันต่างๆ นั่นเอง ก็เอาไปฝึกใช้ได้เลยครับ สำหรับอันนี้มีสองคำตอบ มีหนึ่งคำตอบ แล้วก็ไม่มีคำตอบ สมการพหุนามกำลังสองกาดอกจันไปได้เลย โอเค ชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะ โอเค ขอให้เรียนให้สนุกครับผม คลิปนี้มาแบ่งปันข้อสอบกันประมาณนี้ สวัสดีครับ